With these three briefings, and that's what we're stuck on. Uh, to really uh, pronounce that it's a victory, we have to keep the numbers coming in. We have to look at the numbers to be able to do that. And now the, the results are not there yet.
If you are able to form the government with Pheu Thai Party, um, how much of a priority would it be to amending the uh, amendment law?
I mean, it's, it's part of the priority in the sense that it's a legislative part in the parliament. It's one of the laws that it has to be amended, and that's the duty of the parliament. Um, so in order to form the government, I think uh, the ability to pu- to push it forward without any hesitation. Um, and it's really not part of that coalition because we only we have enough M Ps to push it forward already without anybody anybody involved. So it's the question is, it's not conditional. It's, it's already absolute that we're going forward with it. อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักทางการเมืองที่เหลือ เพราะว่ายังนับคะแนนไม่เสร็จ แน่นอนว่าถ้านับคะแนนจนเสร็จออกมาแล้ว ก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก้าวไกลก็จะต้องเป็นคนที่จัดตั้งรัฐบาล แล้วผมก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีครับ แต่ถ้าเกิดคะแนนตอนนั้นยังไม่ออกมาก็คือยังยังไม่สามารถที่จะสรุปอะไรได้ครับ ยังไม่ได้ประกาศชัยชนะครับ ก็คือที่เน้นที่เน้นๆเลยว่าอย่างน้อยยังมีสิ่งที่พอที่จะสรุปได้ พอที่จะอัปเดตได้มีอยู่ สองสาม เรื่องดังที่ได้แถลงไปแล้ว อันที่หนึ่งขอบคุณพี่น้องประชาชน อันดับที่สองคิดว่าบรรลุเป้าหมายทั้งขั้นต่ำและอาจจะบรรลุเป้าหมายขั้นสูง อันที่สามก็คือคิดว่าการที่จะมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยในประเทศไทยตอนนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้แล้ว ถ้าจะเป็นศูนย์คงจะสรุปได้เพียงเท่านี้แล้วก็เท่านี้จริงๆครับ ถ้าตามหลักไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าก็คือเป็นประตูเสียงข้างน้อยไว้ตามที่ตามเวทีดีเบตก็ดี ตามเวทีที่ให้สัมภาษณ์ก็ดีก็เห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าแกนนำที่มาไม่มีใครเห็นด้วยกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยทั้งนั้น ถ้าเกิดรักษาคำพูดไว้ก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะมีพื้นที่เหลือให้กับทั้งสองพรรคที่ได้กล่าวถึงนะครับ